สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนักข่าวอินดี้นะครับวันนี้ขอนำเสนอข่าวนี้ครับเปิดสัมพันธ์โป๊ปสงสารแม่เคลียร์ทุกปมครับ กับข่าวที่ชื่อว่าหมวยลี่ยังรักเปิดสัมพันธ์โป๊ปแม่รับรู้สงสารถูกถามลูกขายบริการเผยปมเงินหมื่นและห้องเชือดครับ เพื่อนๆนะครับ ก่อนจะฟังข่าวนะครับช่วยกดไลค์ให้กำลังใจในการนำเสนอด้วยนะครับและเมื่อฟังเสร็จแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาด้วยนะครับว่าคิดเห็นยังไงรู้สึกยังไงเนาะ ก็ เดี๋ยวผมจะขอชี้แจงก่อนจะอ่านนะครับเพราะว่ามันยาวครับเพื่อนๆมันยาวมากๆเลยนะถ้าเพื่อนๆอยากจะดูอยากจะฟังแบบรายละเอียดเจาะลึกแบบเต็มๆนะ เพื่อนๆก็เข้ามาที่ลิงก์ข่าวเลยนะครับซึ่งลิงก์ข่าวเนี่ยจะอยู่ในรายละเอียดของวิดีโอเนาะนี่ฮะเขาก็มีคลิปมีอะไรไว้ให้เนาะเพื่อนๆก็ตามเข้ามาที่ อ๋อมันเป็นคลิปจาก Facebook นะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้นะ มาฟังกันคร่าวๆเนาะคร่าวๆก็คือคร่าวๆเดี๋ยวสรุปให้ฟังเนาะ ฟังกันเลยครับ เปิดหมดสัมพันธ์5เดือนหวังโป๊ปจะเข้าใจเคลียร์กันหมวยลี่พัชมนเปิดใจครั้งแรกหลังไปออกรายการ Her Day วันของเธอหลังโดนรุมแฉความสัมพันธ์โป๊ปธนวรรธน์ถามขออภัยครับแถมอดีตแฟนเก่าเนี่ยออกมารุมถล่มซ้ำจนเสื่อมเสียถึงขั้นต้องออกจากงานครับฮะ ออกงานเลยเหรอ เฮ้ย มันเกินไปนะครับเพื่อนถ้าอย่างเงี้ยเกินไปนะฮะ โดยเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับหมวยลี่เปิดใจว่าอยากจะให้สังคมมองเราใหม่ในอีกมุมหนึ่งความเป็นลูกผู้หญิงของเราเนี่ยถ้าทุกคนเป็นหมวยจะเลือกออกมาทำอะไรแบบนี้ไหม มาฟังความคิดเห็นของเธอนะครับ ถ้ามีความรู้สึกที่ดีกับใครจะทำแบบนี้ไหมอย่ามองจากข่าวหรือภาพที่หลุดออกมาหมวยไม่รู้เรื่องไม่ได้ปล่อยทางเราไม่ได้เป็นคนปล่อยแชทหลุดไม่ทราบว่าหลุดเนี่ยมาจากไหนโดนแฮ็กไลน์ IG ทำเสื่อมเสียชื่อเสียงมีแชทไปยืมเงินเพื่อนจนเพื่อนโทรมาคุยกับเราจึงรู้ว่าเราอะโดนแฮ็ก อ๋อคือ โดนแฮ็กไลน์นะครับเพื่อนๆ ก็ข่าวพวกนี้นะเพื่อนๆก็ดูในรายละเอียดนะครับซึ่งผมจะเอาลงไว้เนาะ ก็อยู่ในรายละเอียดวิดีโอเลยนะผมจะเป็นชื่อคลิปนะมาฟังต่อครับหมวยลี่นะครับยืนยันไม่ได้เป็นคนปล่อยภาพหรือว่าแชทแต่อาจเป็นอะไรที่แบบปล่อยให้เพื่อนดู ก็คือยืนยันไม่ได้เป็นคนปล่อยภาพหรือแชทแต่อาจเป็นอะไรที่ปล่อยให้เพื่อนดูแต่ก็ไม่ได้โทษเพื่อนนะเพราะว่าไลน์แฮกยากแต่ผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าแฮกได้ยืนยันไม่ได้เป็นคนปล่อยส่วนเรื่องส่งให้เพื่อนดู เราก็มีส่ง feel แบบ เพื่อนผู้หญิงเมาส์กันน่ะอะไรงี้นะ เพื่อนสนิททั้งนั้นอยากบอกว่าเราอยู่นี่นะเราไม่ได้คิดจะโดนอะไรแบบนี้นะก็คือแบบ อารมณ์แบบเอ้ยเพื่อนผู้หญิงที่สนิทสนิทเมาส์กันอะไรอย่างงี้นะผมก็มี moment อย่างงี้เนี่ยกับเพื่อนผู้ชายนะคือแบบเอ้ยเราอยู่นี่นะเฮ้ยผมชอบคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย นะก็เพื่อนสนิทนะอ่ะฟังดูครับเมื่อถามย้อนความสัมพันธ์กับโป๊ปคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่หมวยลี่เผยว่าไม่อยากสร้างประเด็นเพิ่มส่วนรูปในห้องเชือดนั้นน่ะตัวเองไม่ทราบเพราะว่าไม่ได้เป็นคนถ่ายเริ่มความสัมพันธ์ปีที่แล้วแต่ขอเป็นเรื่องส่วนตัวไม่อยากสร้างประเด็นเพิ่มนั่นนะครับก็อย่างที่เธอบอกนี่ครับเธอไม่อยากสร้างประเด็นเพิ่มนะครับเธอพูดตอน เปิดเลยนะว่าไม่อยากสร้างประเด็นเพิ่มแล้วก็พูดตอนจบเลยครับว่าไม่อยากสร้างประเด็นเพิ่ม ใจความที่เธอพูดว่าก็คือรูปห้องเชือดนะครับเธอไม่รู้เรื่องนะครับเธอไม่ได้เป็นคนถ่ายนะ เธอก็ได้ตอบด้วยนะครับว่าเริ่มความสัมพันธ์ กันปีที่แล้วนี่ฮะ แต่ถ้าว่าขอเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะไม่อยากสร้างประเด็นเพิ่ม ก็อย่างที่เธอบอกนะครับ เริ่มความสัมพันธ์ปีที่แล้วแต่ว่าไม่อยากสร้างประเด็นเพิ่มนะครับอ่ะเอาละครับถ้ายังไงก็เดี๋ยวรายละเอียดพวกนี้เพื่อนๆไปอ่านกันไปฟังกันเอาเองนะครับหรือไปอ่านกันเอาเองในเว็บเนาะมันยาวมากครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้ายังไงก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตก็จะมาอัปเดตกันต่อไปนะครับสุดท้ายนี้ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับข้อมูลจากข่าวสดเนาะและถ้ายังไงเจอกันในข่าวต่อไปเลยกันนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้กำลังใจในการนำเสนอด้วยนะครับ คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันเนาะ ก็น่าเห็นใจเธอนะครับผมโอ้ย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 